สามตัวลุมหิมะนะ ไปละไปละไปละ ไปละ เร็ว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  มาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวป่วนของบ้านนี้นะ ล้อลุม มันลุมสามตัวนี้นะม้าลายกระดำกับจิ้งจอกลุมไอ ไอหิมะไปแล้ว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  ดูดูดูทุกคนอ้อมบ่อแล้วเนี่ย ลงน้ำ เขาวิ่งไล่จับกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราซูมเราซูม เล่นน้ำกันละ เล่นน้ำกันแหละอีกตัวหนึ่งม้าลายอยู่ข้างบนนะเห็นปะ นั่นน่ะเนี่ยเนี่ย ยืนแทนเนี่ย เห็นไหม ม้าลาย เล่นแต่จิ้งจอกหิมะดำนะคะ จะสั่นนิดนึงไม่ได้ถือไม้กันสั่นมาเลย ถ่ายตอนเขาเล่นนะ ลงยังไม่ขึ้นเลย มาลายมานี่แล้วดำ มานี้แล้ว หิมะ บอตัง มามา มาแล้ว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 มาหาแล้วนั่งลงนั่งลงว้าย นั่งนั่งนั่ง นั่งเร็ว ดูจิ้งจอกยังไม่ขึ้นมานะคะไม่ยอมมาขึ้นมาเลย นั่งแช่น้ำอยู่ <laughs> นั่งแช่น้ำอยู่ ยังไม่ขึ้นมาเลย อุ้ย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  <laughs> ขึ้นไป จิ้งจอกยังไม่ขึ้นมาเลย จิ้งจอกนอนอยู่ จิ้งจอกแช่น้ำแป๊บหนึ่งจิ้งจอกบอกว่าเหนื่อยเหนื่อย มาแล้ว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 